ไม่ใช่บางกะหรี่
วันนี้มา
นี่เซียนหนุ่ยกาแฟโบราณบอกว่าเซียนมวยอย่าอุดมากนะครับปล่อยให้มันตลกยิงทั้งสองลูกอยากจ่ายตังค์
งานสมาคมตลกศิลปินตลกแห่งประเทศไทย ตอนนี้ก็มีการ เตะฟุตบอลกันก่อน
เอออยากจ่ายตังค์
อยากจ่ายตังค์
เดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะมีคอนเสิร์ต
เออพวกเซียนมวยก็ต้องรู้เลยพวกกูหาตังค์กับสมาคมเว้ย
ก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับ
เออ เออบอกกันดีๆนะอาจารย์
ก็อย่าลืมไปชมนะครับภาพยนตร์เรื่องเลิฟเลยร้อยเอ็ดตอนนี้ผมนั่งอยู่กับ
บอกกันดีอ่าล็อกแล้วล็อกแล้วนะครับอ่า
ผู้กำกับเรือคุณหม่ำนะครับ ก็นั่งดูให้กำลังใจกับทีมตลกนะครับ
อ่า นายกโมโหแล้วครับป่านนี้ยังยิงไม่ได้ครับลูกละหมื่น
พี่น้องป้องไป
อ่าครับเซียนมวยครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่กันอยู่เยอะนะครับ ก็ ก็มาชม
นายกนะครับตอนนี้นายกไปทุบเองนะครับ
นะครับ มานั่ง
คุณอีทเชิญยิ้มไปไหนเนี่ย
ให้กำลังใจกับเพื่อนๆนะครับก็คนหนุ่มๆเขาก็ลงเตะฟุตบอล
เหนื่อยแล้วใช่ไหมก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วนะครับสวยงามครับลูกนี้
คน อายุเยอะก็นั่งเชียร์และให้กำลังใจกัน
ผ่านหรือเปล่า
นะครับคุณผู้ชมนะ
โอ้โห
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 ตั้มเมืองลิง
มีการให้รางวัลด้วยนะครับ
ลูกนี้ถ้าเข้าเราดังไปถึงประเทศนอกเลยครับ
ลูกละหมื่นเลยนะครับ
ครับลูกนี้
ลูกนี้
ถ้าทีมงานสมาคม
สวย
เตะตีลังกากลางอากาศนะครับท่านนายกนะครับมึงอย่าเพิ่งเล่นอย่างนั้นเดี๋ยวมึงเป็นอะไรพวกกูจะลำบาก
ตลกเตะเข้าได้ลูกละหมื่น เพื่อที่เอาเงินเข้าสมาคม นะครับ
โอ้โห
โอ้โห ลูกนี้ฟา
เกือบไปแล้ว
ลูกเฉียดชิวนะครับเอาไปนี้
ลูกนี้ฟาครับเสียผู้รักษาประตูครับ อ่าไปขอโทษขอโพยกันเล็กๆน้อยๆนะครับ
หลังก็ต้องชวนชื่น
เซียนมวยครับเซียนมวยครับให้รู้ด้วยนะครับว่าพวกเรานั้นต้องการเงินอีกหนึ่งหมื่นบาทครับเป็นอย่างน้อยนะครับ
อยู่หลังนี่ก็ต้องชวนชื่นนะครับต้อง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  เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ